อูมอูมเดี๋ยวเรียกคิวต่ออ้าวจิ๋มเหรออ้าวจิ๋มแล้วอูมไปไหนเนี่ยเอาไหมพี่รออยู่เร็วเร็วนะครับจะพักเที่ยงแล้ว
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับชื่อ
ชื่ออัดครับ
อัดนะตอนท่องบทสวดที่จะสวดคำอธิษฐานน่ะได้ท่องนะโมก่อนหรือเปล่าเอ่ย
ท่องท่องแล้วครับท่านท่องแล้วครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแบบนี้เลยครับ
เนี่ย ท่องตะกุกตะกักอีกแล้วอ่ะถ้ารอบหน้าเป็นแบบนี้อีกจะไม่ให้พรนะบางทีมันต้องเตรียมมันต้องเตรียมตัวมานิดนึงอ่ะอ่ะแล้ววันนี้ของเส้นเป็นไรเอ่ย
ซื้อน้ำแดงครับแฟนต้าครับท่านน้ำแดงแฟนต้ากับดอกไม้ซื้อมาแบบเบิ่มเบิ่ม
น้ำแดงอีกแล้วเอาจริงๆนะครับคือตอนนี้น้ำแดงล้นมากเลยเทพหลายคนท่านเป็นเบาหวานแล้วนะโดนตัดขาไปแล้วนะ
เทพโดนตัดขาเหรอวะปกติก็เห็น ไม่มีขาอยู่แล้วเปล่าวะ
ตรงนี้ต้องลดด้วยนะครับแล้วก็ ไอ้พวกดอกมงดอกไม้อย่างเงี้ยเตรียมมาเองก็ดีคือถ้าไปบางทีไปซื้อซื้อซื้อแถวแถวหน้าศาลน่ะอืมเขาจะหลูบใช้ดอกไม้
ผมไม่ทราบเลยครับ
อ่ะว่ามาครับวันนี้จะขออะไรเดี๋ยวผมจะรีบทำเรื่องส่งพรไปที่เขตให้
ผมขอ
สาธุหรือยังเราสาธุก่อนสิแทนตัวเองว่าลูกช้างด้วยเนี่ยเออมาขอหลายรอบแล้วทำไมจำไม่ได้เนี่ยผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ผมลืมครับท่านเดี๋ยวเอาใหม่ได้ได้เลยไหมครับ
มีอีกหลายคนเขารอคิวอยู่ครับคุณ
สาธุลูกช้างขอให้ลูกช้างมีหน้าที่การงานที่ดีร่ำรวยเงินทอง
โอเคเดี๋ยวอีกเจ็ดวันโทรศัพท์คุณจะพังนะ พอจังหวะที่โทรศัพท์มันพังแล้วอ่ะคุณก็คงเลิกเล่นโซเชียลอ่ะน้อยลงนั่นหมายถึงว่าคุณก็จะมีความจดจ่อในการทำงานมากเพิ่มขึ้นถ้างานดีเงินก็ดีอ่ะข้อต่อไปครับ
สาธุลูกช้างขอให้สุขภาพร่างกายของลูกช้างแข็งแรง
เออเทพเดี๋ยวท่านยิง ad พวกกีฬาเออยิงผ่านตาเขาหน่อยดิหรือแบบ boost post โปรฟิตเนสอะไรไปอย่างเงี้ยให้เขาเลยก็ได้นะขอจุกๆอืมครับขอบคุณครับอ่ะมีอะไรครับ
สาธุขอให้ลูกช้างมีความรักกับเขาสักทีเถิด
ขอความรักเหรอขอความรักเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมว่ามันฮิตเหรอขอความรักเนี่ยเอาตรงๆนะครับแชทคุณเนี่ยสิบคนที่เขาทักมาเขามามอบความรักให้เนี่ยมึงไปตอบเขาก่อนครับแล้วเรื่อง status บ่นงงบ่นเหงาเหงาอะไรเขาพิมพ์มาเนี่ยแทบจะเป็นร้อยข้อความเนี่ยมึงส่งแค่สติกเกอร์กับห้าห้าห้าพ่อมึงตลกปะเนี่ยเป็นกันหมดแม่งทั้งผู้หญิงผู้ชายกูเจ็บนะเว้ยเธอเป็นอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะเธอเขาไปอาบน้ำก่อนอาบอะไรมึงไปอาบที่เบตเหรอไอสัตว์เหี้ยสามเดือนกว่าจะตอบกู
แต่เทพใจเย็นๆก่อนนะครับ
ล่าสุดอะแม่งบอกผมว่าโสดโสดเลยมึงยังลง story แค่นั้นอยู่เลยแม่งใส่แฮชแท็กด้วยนะสวรรค์ชั้นไหนก็ไม่ถูกใจเท่าอยู่กับเธอแฮชแท็กไอ้เต้าเทพของเขาเต้าเทพเหรอเต้านู่นเต้านี่เต้าเลยแหละกูจะเต้าหน้ามึงเนี่ยไอ้สัตว์
ต้าวหน้าเทพคนนั้นนะครับท่านอย่าอย่าต้าวหน้าผมนะครับ
จิมจิมผมขอลาสามวันนะจิม